คือปัญหาของปีที่แล้วนะครับวันนี้ที่ในในเวทีหารือ วันนี้นะครับ <coughs> ก็มีในเรื่องของของสหกรณ์นะครับปีแล้วเนี่ยสหกรณ์และสหกรณ์เนี่ยช่วยระบายสินค้านะครับช่วยเข้าไป ไปส่งเสริมในเรื่องของราคาเพราะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยก็ทำให้สหกรณ์เนี่ย ประสบประสบปัญหาเรื่องของการขาดทุนในบางส่วนนะครับซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่เป็นการแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดนะครับเพราะนั้นวันนี้คงจะต้องหาช่องทางแล้วก็หาแนวทางนะครับเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเราต่อสู้เรื่องราคาผลผลิตตกต่ำเนี่ยมาอย่างยาวนานแต่ว่าบางครั้งเนี่ยการที่จะขอขอรับการสนับสนุนจากภาครัฐ ในเรื่องที่จะต้องมาเอื้อให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้รับ การตอบรับนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเราไม่ได้มีงบประมาณมากมายนะครับแต่ในส่วนในปีนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราตั้งเป้าที่จะกู้เงินนะครับเพื่อที่จะสร้างห้องเย็นนะครับอย่างน้อย สามหมื่น ตันนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่มีเฉพาะมังคุดอย่างเดียว เรายังมีในเรื่องของทุเรียนนะครับซึ่งอนาคตเนี่ยทุเรียนตกไซส์ก็ดีเราสามารถที่จะเก็บแล้วเราแปรรูปเพื่อไปสร้างมูลค่าเพื่อที่จะพยุงราคา แล้วก็วันนี้นะครับผมได้คุยกับทางเลขาของผมเนี่ยนะครับเลขานายกเนี่ยนะครับว่ามังคุดเนี่ยมันเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นงานฟู้ดไซน์ก็ดีเนี่ยเราจะทำยังไงเพื่อเพิ่มมูลค่า มังคุดให้มีมูลค่าสูงขึ้นแต่ว่าเมื่อเราไปเป็นเรื่องของสมุนไพรแล้วเนี่ยถ้าเกิดติดตลาดขึ้นมาเราไม่มีวัตถุดิบเนี่ยจะทำยังไงนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเราคิดเรื่องของห้องเย็นนะครับเพราะว่ามังคุดเนี่ยถ้าเราเก็บไว้ในห้องเย็นนะครับในอุณหภูมิที่พอเหมาะเนี่ยมันสามารถที่จะยืดอายุในเรื่องเรื่องของของของตัวมังคุดเองได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือแนวทางหนึ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ได้วางเป้าหมายเอาไว้ครับ คืออย่างนี้ครับในเรื่องของมังคุดเนี่ยมันมีมันมีหลายขนาดหรือหลายไซส์นะครับมันมีทั้งมีทั้งเข้าสายเลือดมีทั้งเป็นสีม่วงเป็นทั้งสีดำที่ตกไซส์ ขนาดจิ๋วขนาดเล็กตกไซส์นะครับมันก็เหมือนผลไม้ชนิดอื่นๆที่มีการคัดเกรดเหมือนกันจะเป็นเกรดพรีเมียมจะเป็นเกรด A เกรด B เกรด C ก็สุดแท้แต่แต่สิ่งสำคัญเนี่ยก็คือว่าในเรื่องของการหาตลาดใหม่ๆซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมก็บอกว่าวันนี้อยากค้าขายกับยุโรปหาช่องทางค้าขายกับยุโรป เขาก็บอกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบ้าผมก็ถามว่าแล้วยุโรปเนี่ยมีคนเอเชียหรือเปล่าก็แค่นั้นแหละครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรามีทูตพาณิชย์เก่งๆนะครับมีคนที่ค้าในรัฐบาลมีคนที่ค้าขายเป็นเนี่ยนะครับมันก็จะมีช่องทางในเรื่องของการตลาดไปเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ยกตัวอย่างประเทศออสเตรเลียเนี่ยมีชุมชนชาวเวียดนามเนี่ยอยู่เป็นล้านคนนะครับที่อพยพมาเพราะฉะนั้นวันนี้ทุเรียนเราจะไปชุมชนเวียดนามเนี่ยเราจะไปสู้ทุเรียนของเวียดนามเขาเองได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้การหาตลาดใหม่ๆเนี่ยก็คืออีกช่องทางหนึ่งแต่ถามว่าวันนี้มันไกลตัวสำหรับ ท้องถิ่นมันไกลตัวสำหรับพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นวันนี้ส่วนราชการที่จะต้องนำปัญหาต่างๆเหล่านี้ ไปนำเสนอต่อผู้บริหารกรมต่างๆกระทรวงต่างๆเนี่ยเพื่อให้มีการขับเคลื่อนไอ้ตรงนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ดีแต่พูดเรารู้เรารู้เหมือนกันว่าจะต้องไปไหนจะไปประเทศไหนอะไรต่างๆนะครับแต่วิธีการล่ะจะไปยังไงนะครับเพราะนี้ก็คือเวทีนี้ครับที่จะต้องมีช่องทางแต่ถามว่าการพูดคุยในเวทีหนึ่งเนี่ยมันไม่สามารถที่จะตกผลึกหรือสามารถที่จะสรุปได้ภายในเวทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เรียนว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันต้องช่วยกันขับเคลื่อน ถึงอย่างน้อยวันนี้มีเวทีเนี่ยมันก็ดีกว่าอดีตเพราะในอดีตเนี่ยมันรอให้ผลผลิตตกต่ำแล้วก็ให้ทางท้องถิ่นให้ทางจังหวัดเนี่ยเข้ามาช้อนซื้อเท่านั้นเองนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราเจอปีที่แย่ที่สุดก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับขนาดองค์การบริหารส่วนจังหวัดรับซื้อ แค่หนึ่งเดือนเนี่ยยังได้แค่ ห้าพัน ตันแล้วถามว่าปริมาณมังคุดเนี่ยในขณะนี้ อาจจะมีตัดทิ้งไปบ้างในราคาตกต่ำเนี่ยก็มีเกือบเกือบแสนตันเป็นแสนตันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแสนตันเนี่ยถ้ามันออกมาพร้อมกันเนี่ยมันประดังทีเดียวเนี่ยทั้งไซส์ต่างๆเนี่ยจะทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีน้อง เกษตรกร young farmer เนี่ยน้องเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยก็พยายามที่จะขายในเรื่องของออนไลน์มีการคัดไซส์แล้วมีการเคลมสินค้าต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นระบบการขนส่งก็เข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกันการขนส่ง บรรจุภัณฑ์ดี packing ดีแต่ขนส่งไม่ดี ผลผลิตก็เสียหายเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีหลายปัจจัยนะครับในเรื่องของผลไม้เมืองร้อนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะทำลำบากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ช่องทางต่างๆปัญหาต่างๆที่เราจะต้องระดมกันเนี่ยระดมความคิดกันเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของเวทีนี้ครับ